เลเซอร์กำจัดขนที่เดอแจมคลินิกต่างกับที่อื่นอย่างไรคะ
เป็นคำถามที่เรามักจะเจอบ่อยๆนะคะ กับคำถามที่ว่าที่ เดอแจม คลินิก เนี่ยต่างกับที่อื่นยังไง เมื่อต้องทำการรักษาเลเซอร์กำจัดขนที่นี่นะคะ ที่ เดอแจม คลินิก นะคะ มีพยาบาลและผู้ชำนาญการในการใช้เครื่องมือกำจัดขนหรือว่าตัวเลเซอร์นะคะ ซึ่งจะทำให้ประสิทธิภาพหรือผลการรักษาเนี่ยได้ผลดียิ่งขึ้นค่ะ
แล้วโปรแกรมกำจัดขนที่เดอแจมคลินิกดีอย่างไรคะ
สำหรับโปรแกรมกำจัดขนที่ เดอแจม คลินิก นะคะ การกำจัดขนที่มีประสิทธิภาพเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีเงื่อนไขหรือว่ามีปัจจัยอื่น รวมกันค่อนข้างหลากหลายนะคะ ข้อแรกเลยก็คือจะต้องมีเครื่องมือที่ ถูกต้องได้มาตรฐานนะคะ แล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะ สองก็คือจะต้องมีการวิเคราะห์ขนในแต่ละพื้นที่นะคะ ว่าขนแต่ละพื้นที่ของแต่ละคนเนี่ยมีแบบไหนบ้างนะคะ สามคือการเลือกตั้งค่าพลังงานที่เหมาะสมนะคะ ซึ่งในแต่ละครั้งที่ลูกค้าเข้ามารับบริการเนี่ยอาจจะมีการปรับตั้งค่าพลังงานที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับปัญหาของแต่ละคนค่ะ
ต้องทำการรักษาบ่อยไหมคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามยอดฮิตนะคะ ที่ลูกค้ามักจะถามกันนะคะ ว่าการกำจัดขนหนึ่งครั้ง หรือว่าการต้องทำการรักษากี่ครั้งเพื่อที่จะให้ผลการรักษาที่ดีที่สุดนะคะ โดยปกตินะคะ ในการกำจัดขนจะแนะนำให้ทำการรักษาเดือนละหนึ่งครั้งต่อเนื่อง ห้าถึงหก ครั้งนะคะ ก็จะทำให้ผลการรักษาออกมาดีที่สุดค่ะ ทั้งนี้นะคะ โดยทฤษฎีเนี่ยเขาบอกไว้ว่าการกำจัดขนหนึ่งครั้งเนี่ยขนจะหายไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ว่าหลังจากที่เราได้ทำการรักษาด้วยเครื่องนี้แล้วใช้โปรแกรมแบบที่ของทาง เดอแจม คลินิก แล้วเนี่ยเราพบว่าขนที่หายไปหลังจากทำการรักษาหนึ่งครั้งเนี่ยขนหายไปมากกว่า สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นผลที่ได้จากการรักษาจริง แล้วก็ลูกค้า feedback มาด้วยค่ะ